สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ จะเป็นคลิปที่แนะนำเกี่ยวกับ เราจะทำอาชีพอะไรที่จะประสบผลสำเร็จและก็ทำให้เราร่ำรวย ซึ่งมีความเกี่ยวข้องเรียกว่าเป็นตัวเลขของเลขวันเกิด ที่มีอิทธิพลต่ออาชีพ แต่ละคนที่จะทำว่าส่งเสริมให้เราร่ำรวยแล้วก็ประสบผลสำเร็จ จะสังเกตไหมคะว่าบางอาชีพ บางคนทำอาชีพเหมือนเหมือนกัน ในอีกกลุ่มหนึ่งประสบผลสำเร็จและก็ร่ำรวย แต่อีกกลุ่มหนึ่งทำแล้วเหมือนจะติดติดขัดขัดมีอุปสรรคมากมาย จนบางครั้งทำให้ไม่ประสบผลสำเร็จ หรือบางครั้งก็ถือว่าล้มเลิกแล้วก็เจ๊งไปได้ มีการวิเคราะห์ว่ามีตัวเลขมีอิทธิพลของตัวเลขวันเกิด เกี่ยวข้องกับอาชีพนี้สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำคนที่มีเลขเกิดเลขหกคือคนที่เกิดวันที่หกวันที่สิบห้าวันที่ยี่สิบสี่ว่าทำยังไงถึงจะประกอบอาชีพให้ร่ำรวยและประสบผลสำเร็จ ค่ะก่อนทุกท่านจะไปรับชมรับฟัง ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และช่วยคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ทำคลิป ให้ได้ทำคลิปสม่ำเสมอ และก็ดีๆยิ่งขึ้นต่อไป มาฟังกันเลยค่ะ คนที่เกิดวันที่หก สิบห้า ยี่สิบสี่ อาชีพสำคัญที่ควรทำก็คืออาชีพเกี่ยวกับวงการบันเทิงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นดารา เป็นนักข่าวบันเทิง เป็นนักหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับบันเทิง ตัวนี้ได้หมดนะคะ บทบาทหน้าที่ย้ำเน้นเลยนะคะว่าเราต้องอยู่เบื้องหน้า ไม่ใช่อยู่เบื้องหลัง อย่างเป็นนักข่าวก็เป็นนักข่าวที่นำเสนอข้างหน้าออกทีวีออกรายการ อย่างดารานักแสดงนี่นะคะ ก็จะอยู่เป็นดาราเบื้องหน้า ตอนนี้จะชัดเจน อาชีพพวกนี้ค่ะ ก็จะทำให้คนที่เกิดวันที่หก วันที่สิบห้า วันที่ยี่สิบสี่ มีความโดดเด่น ถ้าเป็นดาราก็โดดเด่นเลย แล้วก็ประสบผลสำเร็จในบทบาทที่ได้รับเลย แล้วก็ร่ำรวย เป็นไงบ้างคะ ตามคำแนะนำแล้วหากว่ายิ่งเราไปประกอบกับอาชีพแล้วก็เครื่องประดับตามที่เล่าๆมาเมื่อคลิปก่อนๆแล้วนะคะ ให้กลับไปดูคลิปก่อนๆเราก็ประกอบกันเรามีอาชีพเป็นดาราแล้วก็เราใส่เครื่องประดับอัญมณีที่เหมาะสมที่แมทที่เข้ากับวันเกิดเรานะคะ ที่เกิดวันที่ หก สิบห้า ยี่สิบสี่ ยิ่งจะส่งเสริมมีพลังมีอำนาจที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เกี่ยวกับเลข หก เลข สิบห้า เลข ยี่สิบสี่ ก็จะมีเรื่องราวอย่างอื่นอีกมากมายมาประกอบที่จะทำให้ชีวิตเราร่ำรวยขึ้น อันนี้ขอบอกว่าเป็นเรื่องของสถิติที่พบกับคนส่วนมากเมื่อนำไปใช้ตามคำแนะนำแล้ว ปรากฏว่าคนส่วนมากก็ประสบผลสำเร็จและก็ร่ำรวยนะคะ เป็นความเชื่อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบการแนะนำเกี่ยวกับอาชีพที่คนเกิดวันที่ หก สิบห้า ยี่สิบสี่ ที่ควรจะทำให้ไปกลับไปดูอาชีพตัวเองว่าเราได้ทำอาชีพเกี่ยวกับพวกนี้ไหม หรือหากเรายังทำอาชีพอื่นเราก็สามารถที่จะทำอาชีพนี้เป็นอาชีพเสริมได้นะคะ หรือมีลูกหลานญาติพี่น้องเราก็แนะนำเขาได้คลิปต่อไปนะคะ ดิฉันจะแนะนำอาชีพของคนที่มีเลขเกิด เลขเจ็ด ก็คือคนที่เกิดวันที่ เจ็ด สิบหก และ ยี่สิบห้า คอยรับฟังรับชมกันต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ประสบผลสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคน สวัสดีค่ะ